รถสวย รถงาม สวัสดีครับ คำภิระแฟนเพจพาพี่น้องมาเบิงรถ วีโก้นะครับโตโยต้าวีโก้ อ่าพอทเจ็ดแปดสี่ศูนย์ขอนแก่นนะครับ อ่ะมื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิงนะครับ อ่ามาถ่ายรถคันนี้ให้เบิง นะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ สภาพของรถนะครับสวย นะครับสีปอนเงิน นะครับ ดูครับล้อแม็กนะครับแม็กแต่ง นะครับ เบิ่งกันครับขอบสิบหกกันเลยนะครับยาง แจ่ม ใหญ่แล้วครับพี่น้องนะครับสูง นะครับ อ่ะ รถคันนี้ปี ห้าสี่นะครับปีห้าสี่ วีโก้คันนี้นะครับปีห้าสี่ให้เบิ่งภายรอบนอกของเธอก่อนนะครับรถคันนี้ว่า มันมีหม่องผู มันมีหม่องป๋าหม่องบุ่มบอนะครับให้เบิ่งคัสซี่กันเลยครับบัดที่นี้ นะครับคัสซี่สวยบอพี่น้องเบิ่งเอาได้อครับเด้อพิจารณาเบิ่งเอาครับ อ่าก้มลงไปถ่ายเลยครับให้พี่น้องได้เบิ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ข้างในแห้งนะครับบ่ผู นะครับ ใช้ได้เลยครับ บ่มีผูมีดามนะครับคัสซี่บ่มีคดมีงอ นะครับไปเบิ่งแล้วให้เบิ่งละเอียดกันเลยครับ นี่ครับบ่มีเยิ้มนะครับสำหรับเบรกก็เลย นะครับวีโก้ปีห้าสี่ ล้อแม็กยางดีครับใส่อีกโดนอยู่ นะฟังเสียงครับ นี่ครับฟังเสียง นะครับแต่งมานะครับสียังเดิมๆกันเลยครับบ่ผูบ่ ได้โป้สีมาแล้วครับเบิ่งทางทางทองทางหลังกันครับบัดนี้ ล้ออะไรมีนะครับ สิ้นเบรกก็แห้งๆกันเลยครับ เออนั่นครับเบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อคัสซี่ เบิ่งเอาครับ ปีห้าสี่นะครับ วีโก้กันนี่ยาง นะครับ นี่ครับเบิ่งเบิ่งคัสซี่ข้างนี้ครับเป็นยังไงสวยบ่ นะครับพอได้บ่ครับพิจารณาได้ครับเด้อผมถ่ายให้เบิ่ง นะครับสำหรับท่านสนใจ ให้พิจารณาเบิ่งครับนี่คัสซี่นะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งคักๆกันเลย นะครับ อ่า ยางข้างนี้ก็สวยนะครับ มีรอยขูด ตรงนี้นะครับนิดนึงตาเต็ม ก็มีบุ่ม นะครับฟังเสียงเล็กน้อยแจ่มๆนะครับ นี่ครับ เสียงดี นะครับเบิ้งข้างใน ของเธอนะครับสำหรับวีโก้คันนี้ เป็นรถแคปนะครับเป็นรถแคป นี่สวยๆกันเลยครับเบาะสวมมาแล้วครับหนังยางดี เป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์กระปุกข้างในสะอาดสะอ้านนะครับ อ่าแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power วาซันนะครับ สะอาดสะอ้านดีครับ หลังคงหลังคา อ่านี่ครับเบาะแต่งมาแล้วครับเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อย นะครับเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับ วีโก้กระจกไฟฟ้า กระจกสองข้างกับไฟฟ้านะครับเบิ้งห้องเคียงกันแล้วครับบัดที่นี้ นะเบิ้งห้องเคียงกันเลยบัดที่นี้เสียงประตูดัง กรึบ นี่เสียงประตู เบิ้งห้องเคียงกันครับบัดนี้ ตัวเลยครับ อ่าถ่ายผู้เดียวก็ต้องคุกคักแน่จักหน่อย ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเป็นยังไงเยี่ยมกันบ่ นะครับ เบิ่งทุกซอกทุกมุม อ่า อืมตัวคานบนนี่ก็บ่มีคดมีงอบ่มีห้อย เฮ็ดห้อย ดึงเลยครับเบิ่งเลยสภาพเดิมๆกันเลยครับ เบิ่งเคียงครับ อันนี้บ่ได้ติดให้เบิ่งนะครับเพราะว่ากุญแจบ่ได้อยู่นี่นะครับ กุญแจนำเฒ่าแก่เพิ่น นะครับเพิ่นบ่อยู่ ขออนุญาตแฟนเพิ่นนะครับสนใจบ่ครับ มีเลข อ่านั่นครับ เป็นไงครับพี่น้องนะครับเบิ่งแล้ว คันอยากได้ก็โทรติดต่อติดต่อมาตามเบอร์โทรเลยครับเด้อนะครับ นี่ครับดังกรึบกันเลยครับ ราคาอยู่สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ลองมาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องนะครับลองโทรมาสอบถามกันเบิ่ง ครับอย่าลืมครับ เมื่อนี้ ผมก็ได้มาทาย ให้ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน กดติดตามครับคำภิระแฟนเพจนะครับสิเอารถดีๆ ราคาถูกๆไม่เบิ่งนะครับเด้อสบายสบายกันเลยครับ สนใจก็โทรติดต่อ สอบถามกันเอาเด้อครับเด้อนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับหายโรคหายภัยหายเจ็บหายปวดนะครับเจริญรุ่งเรืองครับสวัสดีครับ